มันจะเป็นออกแนวแบบ crème brûlée ข้างบนน้ำตาลไม้ไม้ใช่อารมณ์ประมาณนั้น มันจะเป็นสไตล์เหมือนเรากินลาเต้เย็น แต่อันนี้จะไม่มีน้ำแข็งนะผสมผสานระหว่างลาเต้เย็นกับ dirty อันนี้จะยังไม่มีขายนะถ้าสมมุติว่าถ้าจะทานก็แนะนำว่าเป็นพี่
น่ากินมาก
พี่ก็จะ create ให้เพราะพี่เป็นบาริสต้าที่นี่ แล้วก็เมนูที่กำลังจะ launch ออกมาก็จะมีทั้งเป็นแบบลาเต้ทองม้วน แล้วก็เป็นตัวนี้ตัวนี้แต่คือเป็น secret ของพี่อยู่ยังไม่ขายสำหรับแบบลูกค้าที่แบบอยากได้แบบเมนูแปลกๆหรืออะไรเมนูอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็น signature สำหรับตัวพี่ด้วย ส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่เอาแนวแบบพวกผลไม้เลยให้แนะนำเป็นพวก dark roast ไปเลย เพราะการคั่วเข้มของเขาความที่การคั่วให้เราจินตนาการภาพว่าเหมือนเราคั่วเกาลัดอะ ยิ่งคั่วเข้มความหวานของตัวกาแฟหรือตัวแลคโตสของตัวเขาอะครับผมน้ำตาลของตัวในเมล็ดเชอร์รี่ของเขาอะมันจะแตกตัวออกขึ้น มันจะมีความเคลือบของคาราเมลเข้ามาตอนท้าย แต่ถ้าสมมติคั่วอ่อนหรือคั่วกลางเนี้ยมันจะมีความเปรี้ยวเข้ามาเพราะว่าน้ำตาลเหมือนอารมณ์แบบน้ำตาลมันยังไม่สุกยังไม่ละลายเป็นคาราเมล
อ่า
ใช่อารมณ์ประมาณนั้นกรดของเขายังมีอยู่ มันก็เลยทำให้กาแฟเปรี้ยว
อ่า
ใช่ แล้วตอนนี้ก็คือของเราก็จะมีแค่ตัวเดียวก็คือตัว dark roast คือตัวห้วยน้ำขุ่น
วิอร่อยอ่ะ อร่อย อืมมันเป็นกลิ่นไม้มีกลิ่นไม้ด้วย อร่อยดี กาแฟเหมือนกาแฟขนมหวานอ่ะ กาแฟอร่อยมาก จริงจังอะเนี่ยอันนี้จริงๆ ข้างบนที่โรยข้างบนนี่แบบ อร่อยอ่ะ อืม ก็เปรี้ยวดีนะ อันนี้ก็สดชื่น ที่นี่แบบ แพงก็จริงนะ แต่อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยอันเนี้ย ตอนถ้ากลับมาอีกเขาจะกลับมากินแพนเค้ก แพนเค้กเขาชนะทุกคนน่ะ ตัวแป้งอันนี้อร่อยที่สุดแหละเขานี่ชอบ อันนี้ยอมอ้วนมากๆเป็นแป้งที่แบบอร่อยมาก
คาโบนาร่าพิซซ่าค่ะ
ขอบคุณนะ คำแรกอร่อยที่สุด เขาเสียสละคำแรกให้ตัวเองตลอดเลย <laughs> อันนี้ไม่ได้อร่อยขนาดนั้น เพราะว่าไข่มันไม่เข้าอ่ะ กลิ่นชีสมันเหม็นอ่ะ เธอใส่ซอสแล้วอร่อยกว่า พอใส่แล้วอ่ะ อร่อยมากๆ